สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ตัวนี้ครับ เห็ดหลินจือแดง ได้ยินชื่อก็รู้ว่าดี เห็ดหลินจือ สรรพคุณมากมาย ใช้สำหรับเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง และผู้สูงอายุที่มีไขมันในเลือดสูงให้ดีขึ้น ช่วยบำรุงร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนเพลีย ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น และป้องกันเส้นประสาทเสื่อม มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดหัวใจ ช่วยให้เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจที่ขาดเลือด มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งเมล็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งต่อมลูกหมาก ช่วยบำรุงไต ช่วยชะลอการไตวายในระยะแรกเริ่ม ช่วยต้านไวรัส เอช ไอ วี และโรคงูสวัดนะครับ วิธีการรับประทานก็คือให้ทานวันละ หนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งแคปซูลก่อนอาหาร นะครับ เปิดให้ดูนะครับตัวนี้มีที่ฉีกอยู่หนึ่งซองมี สามสิบ แคปซูล วันละ หนึ่ง แคปซูลก่อนอาหารนะครับ ลองดูนะครับ เห็ดหลินจือแดงกิฟฟารีน